สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ได้ติดตามข่าวโครงการโซลาร์เซลล์นะ ซึ่ง Reporter เราก็ได้เปิดประเด็น กรณีที่มี นะคะชาวบ้านที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นก็ร้องเรียนว่าโครงการโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็นโครงการของกรมน วงเงิน สี่สิบห้า ล้านบาทนั้นใช้สูบน้ำไม่ได้นะเราก็ลงพื้นที่ไปดูก็พบโครงการที่ถูกทิ้งร้างนะคะกลายเป็นอนุสาวรีย์โซลาร์เซลล์ซึ่งเรื่องนี้ The Reporter ก็ได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนและได้ไปตรวจสอบร่วมกับสำนักงานปปช.จังหวัดแม่ฮ่องสอนใน หก จุดด้วยกันนะคะในครั้งนั้นเราเจอ ทั้งหมดที่ The Reporter ไป ตรวจสอบเองด้วยนะรวม เจ็ด จุดนั้นก็มีใช้การได้เพียงจุดเดียวและในการลงพื้นที่ใน เจ็ด จุดใน เมื่อต้นเดือนที่แล้วนะ ประมาณกลางเดือนนะคะกลางเดือนมกราเราก็ได้พบว่าในส่วนของทางสำนักงานปปช.จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้ทำหนังสือแจ้งเรื่องนี้ไปทางกรมภาคสามเพื่อขอข้อมูลชี้แจงและล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ แปด กุมภาพันธ์แล้วก็วันนี้นะคะ เก้า กุมภาพันธ์ทางสำนักงานปปช.จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เหลือนะคะของจังหวัด แม่ฮ่องสอนในพื้นที่อำเภอแม่เสรียงและอำเภอสบเมยซึ่งแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง จุดจากทั้งหมด ยี่สิบ จุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานไปตรวจอีก สาม จุดที่อำเภอแม่เสรียงก็พบว่าใช้การไม่ได้นะคะมีใช้การได้อยู่ในช่วงแรก หนึ่ง จุดแต่อีก สอง จุดใช้การไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วก็พบว่ามี หนึ่ง จุดนะคะที่ไม่มีแผงโซลาร์เซลล์เรียกได้ว่ามีโซลาร์เซลล์ล่องหนนะคะคือไม่มีแผงอยู่บนหลังคาที่สำหรับใช้กรองน้ำนั้นก็เลยใช้ผลิตน้ำดื่มไม่ได้แล้วก็ที่สูบน้ำก็ใช้การไม่ได้อันนี้ก็ถือเป็นความคืบหน้าในการลงพื้นที่ตรวจสอบของปปช.นะคะจากทั้งหมดที่มี ยี่สิบ จุด ยี่สิบ จุดวงเงินงบประมาณ สี่สิบห้า ล้านบาท แปด จุดนั้นนะคะที่ได้ลงพื้นที่ กันไปก่อนหน้านี้ มี เจ็ด จุด แล้วก็ครั้งนี้ที่เหลือในจังหวัดแม่ฮ่องสอนมี สิบสอง จุดแล้วก็จังหวัดตากอีก แปด จุด ความคืบหน้าเรื่องนี้นะหลังจากที่เราได้ลงพื้นที่ไปทำข่าวเปิดประเด็นแล้วก็ตรวจสอบทางกรมภาคสามก็มีการชี้แจงเรื่องนี้ไปว่าจะส่ง เจ้าหน้าที่ที่ บริษัทเนี่ยค่ะไปซ่อมแซมให้เนื่องจากว่าที่ผ่านมาที่มีปัญหาก็อาจจะไม่ได้มีการส่งมอบเพราะเจอปัญหาภัยแล้งเรื่องโควิดแต่จากการลงพื้นที่ของปปช.ในวันนี้พบว่าโครงการนี้ตั้งแต่มีการทำขึ้นในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะก็พบว่าใช้การไม่ได้เลยปปช.ก็จะเตรียมที่จะนำข้อมูลสรุปข้อเท็จจริงเพื่อจะเสนอคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ในการพิจารณาว่าเรื่องนี้มีความไม่โปร่งใสใดๆหรือไม่นะคะแล้วก็ในการลงพื้นที่เองชาวบ้านก็บอกว่าตั้งแต่แรกนี้นะคะในบางหมู่บ้านนั้นไม่ได้มีการทำประชาคมสอบถามว่าควรจะตั้งเครื่องสูบน้ำจุดไหนหรือทำยังไงและจะได้ประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงการลงพื้นที่พูดคุยกับทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ครูที่โรงเรียนนะคะที่ จุดแรกที่ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.จังหวัดแม่ฮ่องสอน เดินทางลงไปตรวจสอบเมื่อวานนี้คือบ้านสลาเชียงตองตำบลเสาหินอำเภอแม่เสรียงนะคะแล้วก็อีกจุดที่ บอกว่ามีโซลาร์เซลล์ล่องหนก็คือที่บ้าน โพซอที่ตำบล เสาหินอำเภอแม่เสรียงเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของทาง ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ครูที่บ้านสลาเชียงตองกันค่ะ
ใช่ครับมันตั้งแต่แรกใช้ไม่ได้เลยครับ
ใช้ไม่ได้ตั้งแต่แรก อันนี้ท่านผู้ใหญ่บ้าน
และนี่คือใช้ไม่ได้ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ตั้งแต่แรกที่มาคือตั้งไว้ก็มาตั้งตั้งไว้ไงก็ยังไม่ใช้ได้เลยครับ
อ๋อ
ก็เห็นสภาพไปตามเดิมเลยครับ
อันนี้เขามาตั้งนานหรือยังครับ
เขียนไว้ตรงนี้
ไอ้ตาม
ใช้งาน
ผมก็จำไม่ได้ปีปีหกหนึ่งเลยครับ
อ๋อ
ผมก็จำไม่ได้
ไม่ได้ตรงนั้น
สรุปแล้วใช้งานไม่ได้ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกเลย
คือวันที่เขาติดตั้งเสร็จแล้วมีการทดลองใช้ไหมคะผู้ใหญ่
นี่แหละเขาก็ไม่ได้ไปบอกผมเขาไม่ได้บอกใครเลย
อ๋อก็คือมาติดตั้งเสร็จแล้ว
แบบนี้แหละผมก็ไม่รู้เลยตอนเนี้ยมันติดตั้งเสร็จเสร็จแล้วนะผู้ใหญ่พร้อมใช้งานอย่างงี้งี้ไปลองดูไปดูด้วยกันมันไม่ได้บอกแล้ว
เสร็จก็กลับเลย
เออเสร็จก็กลับเลยตอนที่มันมาทำเนี่ยมันเรียกมันก็เรียกผมมาดูอยู่ว่าเอออันนี้เอาไปอย่างงี้ผมว่าเอออันนี้มันไม่ได้มันก็ทำกันมันเอาคนงานของมันทำเองไง
แล้วหลังจากใช้งานไม่ได้เราได้ติดต่อเขาไหมคะว่ามันใช้งานไม่ได้อะไร
ไม่ได้ติดต่อเขาไม่ได้ทิ้งเบอร์ไว้ให้เลย
อ๋อ
คือเขามาติดตั้งแล้วเขาเสร็จเขาก็ออกไปกันนี้แหละมันก็หายเงียบไปจนที่ว่าเรื่องมันแดงขึ้นมานี่แหละ
คือมันเป็นโครงการที่เขาอยากเข้ามาติดตั้งเองหรือว่าเราได้ทำเรื่องขอ
ไม่ได้ทำเขามาเองครับ ไม่ได้ทำ
เขามาเองเนาะ แล้วตอนนี้เราอยากให้ทางรัฐช่วยเหลืออะไรไหมคะ
ก็ผมว่าก็ถ้าจะให้มันใช้ได้ก็ต้องเปลี่ยนไอ้ไอ้เนี่ยไอ้จุดที่ว่าไปดึงน้ำอ่ะแต่วันนั้นเขามาผมก็พาไปดูนะที่หน้าอบตแต่มันจะใกล้กว่านี้ด้วย แต่เขาตกลงโอเคอยู่ตอนแรกผมว่าบอกที่นี่มันไม่ได้แต่เขาว่าไม่ได้ไอ้โครงการมันลงนี่แล้ว รอเขาไปเขาตรวจก่อนว่า เขาตรวจรับเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนให้แต่ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะ
สุดท้ายคือใช้งานไม่ได้ตั้งแต่แรก
ครับ
ผู้ใหญ่พูดอีกรอบได้ไหมคะคำถามอาจจะซ้ำเนาะอันนี้คือตั้งแต่ติดมา
บ่มีสักครั้ง
บัได้มาประชาคมอย่างเลยไหมครับ
บ่เคยได้มีมาประชาคมอย่างเลย ถ้าเกิดว่ามี หรือว่าอย่างไรโรงเรียนก็ต้องให้ความร่วมมือก็ชาวบ้านก็ดีใจเพราะว่าจะได้ใจน้ำนะเจ้า
เพราะเพราะว่า
บ่เคยมีมาตีจะมาประชาคมมาอย่างนะบ่เคย
ถ้ามีการประชาคมหรือว่ามี มีการประชุมชาวชาวบ้านก็จะมีส่วนส่วนร่วมนะ
ใช่ใช่
ชาวบ้านก็ได้เป็นเป็นผู้
คงบ่ต้องเอามาวางอย่างนี้ซึ่งมันเขาพูดอยู่แล้ว เขาบอกว่าถ้าน้ำถ้าหน้าน้ำมาเราก็ยกขึ้นเอาถ้ามันมาเที่ยงคืนตีหนึ่งชาวบ้าน มายกขึ้น
ครับแล้วน้ำเส้นนี้มันค่อนข้างถ้าถ้ามาทีหนึ่งมันค่อนข้างจะอันตราย
ใช่อันตรายมากแล้วใครจะมายกเนาะ
เริ่มเลยค่ะ
ครับ คือตอนที่มาดูครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมาดูกับผมแล้วก็จะทำอ่างไว้ไอ้ทำบ่อไว้ข้างน้ำข้างแม่น้ำแล้วก็จะดูดจากบ่อเนี่ยขึ้นไปฝั่งโน้นแต่โซลาร์เซลล์จะอยู่ฝั่งโน้น ตอนที่มาทำเนี่ยผมไม่รู้แล้วว่ามาทำฝั่งนี้เอามอเตอร์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันคือว่าเวลาน้ำปลาออกมาได้ถ้าจริงๆถ้าจะทำแบบนี้ผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ไง น้ำปลาออกมาแต่ละทีมันไม่ใช่น้อยมันจะท่วมทั้งนี้หมดเลยครับ ก็ไอ้ ที่เขามาทำกันเนี่ยมันมันเปลี่ยนกันเป็นชุดๆมาตอนที่มาคุยกับผมมานอนกับผมที่บ้านเนี่ยคือหัวหน้าน้อยเขามาทำว่าเออจะทำแบบนี้แบบนี้เออถ้าทำเหมือนที่แกคุยกับผมเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่ แต่แกแกจะขูดฝั่งโน้นแล้วก็จะกั้นจะทำเป็นบ่อซีเมนต์กันปล่อยให้น้ำซึมเข้าไปไงดูดแบบนั้นผมว่ามันก็น่าจะใช้ได้ แต่อย่างนี้เวลาน้ำป่าเนี่ยบางบางครั้งเนี่ยมันจะมาเกือบทุกเย็นเลยอะ
แต่พอมาทำจริงๆนี่ไม่ได้ทำตามที่วางแผนเหรอคะ
ครับ ครับก็ไอ้ปุ่มกดน้ำเนี่ยมันจะไว้ไว้ให้ผมที่บ้านใต้นี่หนึ่งตัวแล้วก็จะท่อเนี่ยจะให้ผมแต่ให้ผมทำเองผมก็โอเคเนาะแต่ทำเสร็จมันก็ไม่ได้คุยอะไรนะเออผู้ใหญ่นี่ทำเสร็จแล้วพร้อมที่ใช้งานได้ให้ไปดูด้วยกันมันไม่ได้เรียกผมละทำเสร็จมันก็กลับทำเสร็จก็มันก็กลับ
ค่ะแล้วหลังจากที่เปลี่ยนจากตอนแรกแผนที่ว่าจะทำฝั่งนู้นพอมาทำฝั่งนี้นี่ปัญหามันเป็นยังไงคะผู้ใหญ่
คือปัญหามันก็อันที่นี่ก็น้ำท่วมมอเตอร์เนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้มันก็ช็อตแล้วก็มันขูดท่อเนี่ยมันวางขึ้นตามลำห้วยอะกับสายไฟเนี่ยมันก็ขาดน้ำห้วยนี่ออกมามันก็ไม่อยู่ได้อะมันไม่ไม่ได้เอาไป ที่สูงไง มันเป็นนี้มันก็คิดว่ามันมาเห็นก็เป็นห้วยแห้งๆอยู่เนี่ยห้วยอย่างนี้เนี่ยไอ้เวลาน้ำป่าออกมาข้ามไม่ได้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้มันก็คิดว่าห้วยนี่มันห้วยแห้งๆมันมันคิดว่ามันคิดไม่ถึงไงมันไม่เคยเห็น ก็นึกว่าน้ำไม่มีก็คิดแบบนั้น
ที่ท่อดูดน้ำด้วยก็ไม่
ครับ
แล้วเรื่องท่อดูดน้ำ
แล้วก็ท่อดูดน้ำมันวางตอนแรกเนี่ยมันวางตรงนี้แต่ว่าเวลาน้ำป่ามาเอ้ยทีนี้มันก็พัดมาข้างนี้แล้วก็ไอ้ท่อก็หลุดไปหลายครั้งนะมันก็เอามาต่อเติมทีนี้มันวางไว้ข้างนี้อีก แล้วก็ไอ้ ตอนแรกมันก็กั้นอยู่ก็กั้นพอประมาณนี้แหละมันใช้กองเรเบียนบ้างเอาหินเข้าใส่มันอยู่ไม่ได้หรอกขนาดนั้นอ่ะคือผมก็เห็นน้ำป่าอยู่มันก็คิดว่าน้ำน้อยๆมันไม่ใช่ครับครับ
อยากให้ท่านผอค่ะพูดถึงการลงพื้นที่ในวันนี้ค่ะ
ครับการลงพื้นที่ในวันนี้นะครับไป ตรวจระบบติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเครื่องกรองน้ำระบบโซลาร์เซลล์นะครับไปตรวจที่สามจุดนะครับระยะทางลำบากมากเข้าไปไกลแล้วก็ตรวจได้เพียงแค่สามจุดวันนี้ไปตรวจที่บ้านสลาเชียงตองครับตำบลเสาหินอำเภอแม่เสลียง เป็นจุดที่ใช้การไม่ได้ตั้งแต่แรก ไม่สามารถใช้การได้เลยตั้งแต่แรกแล้วก็สอบถามผู้ใหญ่บ้านแล้วคุณครูที่อยู่ในพื้นที่ก็ให้การว่าใช้การไม่ได้ตั้งแต่แรก ส่วนจุดที่สอง เป็นจุดบ้านโพซอ ตำบลเสาหินอำเภอแม่เสลียงเช่นเดียวกันนะครับก็ใช้การไม่ได้ตั้งแต่แรกตรงนี้ใช้การไม่ได้ตั้งแต่แรกเลยแล้วก็เป็นที่ข้อสังเกตคือ ไม่มีแผงโซลาร์เซลล์ บน จุด กรองน้ำที่จ่ายระบบให้กับเครื่องกรองน้ำซึ่งไม่แตกต่างกับที่อื่นที่ไปตรวจมาที่อื่นมีแต่ใช้งานไม่ได้แต่ที่นี่ไม่มีเลยนะครับนี่คือข้อสังเกตว่าไม่มีแล้วก็สอดคล้องกับ ชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านที่ให้การว่าใช้การไม่ได้ตั้งแต่แรกนะส่วนจุดที่สามคือจุดบ้านแม่เจตำบลเสาหินอำเภอแม่เสลียงก็ใช้การได้ตอนแรกระยะแรกใช้การได้ต่อมาภายหลังก็ใช้การไม่ได้แล้วก็ ตรวจดูสภาพโดยรวมแล้วแผงโซลาร์เซลล์ก็ไม่มีคนมาดูแลมีหญ้ามี สิ่ง ปกคลุมนะครับไม่ไม่ไม่ ไม่ได้มีคนเข้าไปดูแลรับผิดชอบโดยตรง
ค่ะสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะที่เราไปดูเนี่ยค่ะมีชาวบ้านเขามาร้องเรียนหรือเปล่าคะหรือยังไงทำไมเราถึงเข้าไปตรวจสอบอะคะ
เอ่อ เดิมทีก็จะมี ข่าวทางโซเชียลครับว่าใช้การไม่ได้นะครับแล้วก็เราก็เข้าไปตรวจ กับผู้สื่อข่าวในครั้งที่แล้ว ตรวจไปหกจุดนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็จะตรวจอีกหกจุดในพื้นที่แม่ฮ่องสอนมีทั้งหมดสิบสองจุดนะครับวันนี้ใช้เวลาลงไปตรวจตั้งแต่เช้าถึงเย็นระยะทางไกลมากก็ตรวจได้แค่สามจุดแต่พรุ่งนี้ไปตรวจอีกสามจุดก็จะครบทั้งสิบสองจุดแล้วก็จะสรุป รายงานผู้บังคับบัญชาผลการตรวจแล้วก็เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนมีสิบสองจุดเหรอคะ
ใช่ครับ
แม่เสลียงหรือเปล่าคะ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งหมดนะครับมีสิบสองจุดนะครับแล้วจังหวัด
อ๋อแล้ว โครงการที่เขาบอกว่ายี่สิบ
โครงการนี้มียี่สิบจุดไปที่อยู่ที่จังหวัด ตากอีก แปดจุดนะครับรวมแล้วเป็นยี่สิบจุดของเรามีสิบสองจุดเราตรวจครบแล้ว
อ๋อก็คือเป็นของพื้นที่แม่ฮ่องสอนกับจังหวัดตาก
ใช่เป็นพื้นที่รับผิดชอบของโครงการ
แม่ฮ่องสอน
ยี่สิบจุด
ค่ะแล้วแล้วตรงจุด ที่เราเหมือนถ้าเราตรวจวันนี้เสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราจะดำเนินการยังไงต่ออะคะ
วันนี้ตรวจเสร็จแล้วก็สรุปผลการตรวจนะครับแล้วก็รอตรวจอีกสามจุด แล้วก็ครบสิบสองจุดแล้วก็จะตรวจว่าเราก็รายงานไปว่าแต่ละจุดพบอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็สรุปรายงานแล้วก็เสนอผู้บังคับบัญชาต่อไปนะครับ
เพราะว่าแล้วเหมือนถ้าเราตรวจเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราจะดำเนินการยังไงต่อคะ
หลังจากการที่เราตรวจเสร็จแล้วเราก็สรุปผลการตรวจนะครับแล้วก็ รายงานผู้บังคับบัญชานะครับเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับรายงานที่ส่วนกลางนะครับแล้วก็จะ รับไปดำเนินการต่อไป
ค่ะทราบว่าได้ส่งหนังสือไปที่กอรมนแล้วเหรอคะแล้วอย่างนี้เขามีการ feedback ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้รับหนังสือตอบกลับมานะครับแล้วก็ส่งไปอีกฉบับฉบับที่สองให้ ส่งเอกสารมาภายในวันที่สิบห้าครับถ้าหลังจากวันที่สิบห้ายังไม่ได้รับเอกสารผมก็จะ สรุปรายงานส่ง ผู้บังคับบัญชา
เป็นรายงานชี้แจงอย่างเงี้ยค่ะว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปรายงานผลการตรวจ โครงการทั้งหมดในจังหวัดของเราทั้งสิบสองจุด
สมมุติว่าถ้าเกิดกรณีมีเอ่อมีความผิดจริงๆเงี้ยเราต้องทำยังไงอะคะ
ตรงนี้เสนอคณะกรรมการนะครับพิจารณาแล้วก็มีความเห็นที่จะตั้งคณะ ไต่สวนหรือตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือดำเนินการตามระเบียบข้อกฎหมายต่อไป
ก็คือปปชมีหน้าที่มาตรวจ มารวบรวมข้อมูลอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เรามีหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็รายงานไปเดี๋ยว ท่านกรรมการก็จะพิจารณาแล้วก็จะมีสั่งดำเนินการหรือมีมติให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เอ่อทั้งทั้งสิบสองจุดของแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันจะเป็นล็อตเดียวกันไหมคะหมายถึงว่าต่อช่วงแรกของแม่หอนนี่คือส่งไปแล้วเหรอคะ
ส่งรายงานไปที่ที่ภาคแล้วครับแต่รอตรวจให้สิบสองจุดแล้วก็จะส่ง
ค่ะ ทางปปช.จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็จะตรวจ สิบสอง จุดที่อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โครงการนี้ทั้งหมดนั้นมี ยี่สิบ จุดนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ซึ่ง จังหวัดแม่ฮ่องสอนมี สิบสอง จุด ปปช.ก็จะตรวจให้ครบ สิบสอง จุดค่ะ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเท่านั้นนะคะ อีก แปด จุดนั้นในส่วนของจังหวัดตาก ซึ่งในส่วน สิบสอง จุดของแม่ฮ่องสอนที่ไปตรวจแล้วทั้งหมดเมื่อตรวจครบแล้วทางผู้อำนวยการปปช.แม่ฮ่องสอนก็จะทำรายงานสรุปข้อเท็จจริงเสนอให้กับคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ เพื่อที่ตั้งคณะกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงนะคะ ว่าโครงการนี้มี เรื่องของการทุจริตหรือไม่นะคะ ซึ่งจากการลงพื้นที่สิ่งที่พบนั่นคือโครงการที่มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่อำเภอแม่เสรียงนะคะ และก็อำเภอสบเมยอีก สาม จุดนั้นรวม สิบสอง จุด ส่วนใหญ่จะใช้การไม่ได้นะ เท่าที่ตรวจมาเมื่อวาน สาม จุด แล้วก็ก่อนหน้านี้ หก จุดนะคะ ก็จะพบว่า ใช้การได้เพียงจุดเดียว แล้วก็มีปัญหาใน แต่ละจุดนะ ซึ่งทางปปช.ก็จะทำสรุปข้อเท็จจริงเสนอให้กับคณะกรรมการปปช.ในการตั้งคณะกรรมการไต่สวนเรื่องนี้ต่อไปนะคะ ยังไง The Reporters ก็ยังคงติดตามนะคะ ความคืบหน้าในการตรวจสอบตรวจสอบโครงการนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการ สี่สิบห้า ล้านบาทนะ ยี่สิบ จุด ซึ่งทำโดยทางด้านของ กระทรวงพลังงานนะคะ แล้วก็กรมน.นะคะ เป็นงบทางด้านของกองทุนพัฒนาพลังงานที่ให้งบนะคะ สำหรับหน่วยงานต่างๆเสนอไปในการที่จะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อสูบน้ำ อันนี้ก็ที่พบลักษณะที่เกิดขึ้น สาม จุดที่อำเภอแม่เสรียงเพิ่มเติมนั่นคือว่ามีอยู่หนึ่งจุดโซลาร์เซลล์ล่องหนนั่นหมายถึงว่า บริเวณตัวโซลาร์เซลล์ที่จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำมามีค่ะ แต่ว่าไม่มีแผงโซลาร์เซลล์บริเวณจุดติดตั้งเครื่องกรองน้ำนั่นคือโซลาร์เซลล์ล่องหนไปนั่นเองนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีที่ไม่ได้เจอที่จุดอื่นๆที่เราไปตรวจสอบค่ะ แล้วถ้ามีความคืบหน้านะคะ วันนี้ ตอนนี้เองทางเจ้าหน้าที่ปปช.ก็ไปตรวจเพิ่มอีกสาม สามจุดนะคะ ก็จะมีรายงานความคืบหน้าสรุปทั้ง สิบสอง จุดกันอีกครั้ง ติดตามได้จาก The Reporters นะคะ ช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ